You have defeated an enemy.
Shadow form.
Double kill.
Retreat. Shadow retreat.
Shut down.
Shadow.
Enemy double kill.
Shadow form.
Enemy has been defeated. You have defeated
Shadow retreat.
double kill. An enemy has been defeated.
เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกม ROV กันด้วยนะครับผม กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับ T2000 นะครับ ช็อตนี้เราก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไป โอเคครับผมเราก็ได้เลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว skin Quillen นะครับผม <laughs> ของมันต้องมี บอกเลยนะผมว่า skin สวยมาก โอ้โหเล่นจนขึ้นเม็ดเขียวครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่ว่าจะเม็ดเขียวเม็ดม่วงเม็ดน้ำเงินเม็ดอะไรเราก็ไม่สนใจนะครับผม เป้าหมายของเราคือ50ดาวนะครับผมด้วย Quillen นะครับผม <laughs> ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ผมทำมาแล้วนะครับผม9 EP นะครับผม
Arena of Valor.
ก็รับชมคลิปหลังๆได้ที่ช่องผมเลยนะครับผม <laughs>
Will be deployed in 5 seconds.
ก็วันนี้โอ้โห skin สวยจัดอะเพื่อนๆผมบอกเลยดูดิ วิบวับวิบวับ บอกเลยว่าโหแค่ skin ก็แรงแล้วอะโหคลิกแบบ 5-6 พันเลยมาเนี้ยเพื่อน <laughs> โห skin ยังสวยอะ 3,000 คูปองอะเพื่อนๆคิดดูดิ ตอนแรกผมกะแบบ
Shadow Slash.
ยังไงอะ
From now on, this world is ours.
สุ่มแล้ว แบบ กะจะไม่ ถึง 3,000 นะเพื่อนๆ คือกะแบบ สัก100คูป ไม่ใช่100คูปองประมาณสักไม่ใช่100คูปองเท่าไหร่นะ
The darkness is
มันจะมี 160อะนั่นแหละ limit ของมันคือ160อะผมกะจะแบบเอาสัก 100ถึง120อะไรประมาณเนี้ยคือแบบโอ้โหเต็ม
Shadow Blade.
limit เลยอะ <laughs> เพื่อนๆคิดดูดิ160เลยอะเต็ม limit เลยอะดีไหมผมตามเติม
Piercing Shadow.
ตังไปแบบ พออะ <laughs> ผมก็กะอยู่แล้วแหละว่า
Shadow Blade.
คงไม่ได้แน่นอนอะ <laughs> กะเลย 3,000 คูปองอะเพื่อน Skin นี้นะถ้าตานี้แพ้นะผมบอกเลย <laughs> ไม่แพ้หรอกเดี๋ยวแค่ skin ขอบคุณค่ะ <laughs> สวยจัด ดูดิ ulti เขาคือแบบสวย มากเพื่อนๆผมบอกเลย
The immortal world bustles with self-righteous hypocrites.
ulti ปุ๊บแบบยังไงอะ ไม่บอกดีกว่าให้เพื่อนๆรับชมมันเองนะครับผม <laughs> เกินจริง
The darkness is pleased.
นี่ครับผมจังหวะนี้ครับผม carry เขาเป็นโจ๊กเกอร์นะครับผมที่เขาเลือกโจ๊กเกอร์มาเพราะว่าอะไรก็ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวคิวเลนตัวนี้หรือเปล่านะครับผม ยังไงผมแล้วไงเพื่อนโอ้โหครึ่งหลอดต้องเวล4แล้วเนี่ย โห skin แรง skin นี้แรงเกิน ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ ลองไปเติมกันดูได้นะครับผมว่า skin เขาแรงจริง skin เนี้ย
Sacrifice is necessary for reform.
อย่างแรงกันเพื่อนผมบอกเลย แบบเหมือนพอเวลาเนี่ยพอเวลาคิวเลนเขาหันหลังไปใช่ป่ะ คือแบบเหมือนตัวเขาจะเล็กลงนะเพื่อนจังหวะนี้ครับผมยังไงครับผมเห็นโจ๊กเกอร์เรียบร้อยครับผมแตกหนึ่งครับผมยังไงต่อครับผมตัวนี้ยังไงต่อครับผม
Shadow. มันจ้าซะเหลือเกิน
เรียบร้อยครับผม2 kill เน้นๆครับผมเฮ้ยฟาเรนมาว่ะเพื่อนๆฟาเรนเขาเติมเร็วมากเลยนะ
Shadow retreat!
มา เลนบนเลยนะเพื่อน ถือว่างานดีนะเพื่อนฟอเรนตัวนี้
Shadowless form.
ถือว่าเล่นเป็นเลยนะเพื่อนๆผมสังเกตดูแล้วล่ะ ก็เพื่อนๆก็ คิดเห็นยังไงก็
I will rip that mask from your face and show the three realms
อันไหนครับ <laughs> จังหวะนี้ครับผมมีไฟเกิดขึ้นครับผม
the ugly.
ด้วยเลนมาครับผมยังไงครับผม จังหวะนี้ปลาหมึกเหมือนจะ
An enemy has been defeated.
อยาก โจ๊กเกอร์แตกแล้วครับผม แตกอีกแล้วครับผม
Shadow Slash!
จังหวะนี้เราก็จะเพิ่งฟาร์มเพื่อน ก็เราต้องมาเก็บ creep มาผมเพื่อความรวยเราจะได้แบบ รวยไวยิ่งขึ้นนะครับผม
Follow me, my brethren, for no one will dare stand in our way.
ก็คนที่เข้ามาดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผม ผม และช่องผมก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าผมไม่ได้เล่นเก่งเล่นอะไรนะครับผมเล่นเพื่อความสนุกนะครับ
Piercing Shadow! The darkness is pleased.
<laughs> เดี๋ยวมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นก็ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเล่นเพื่อความสนุกนั้นเพื่อน
Shadow form!
<laughs> เนี่ยครับผมโอ้โห skin สวยมากเพื่อนดูดิมีมังกรขึ้นวิบวับวิบวับโอ้โหยังสวยอ่ะ ลองเติมดูกันได้นะเพื่อนๆผมบอกเลย skin นี้แรงมากครับผม
From now on, this world is ours.
แค่เพื่อนๆ ซื้อ skin นี้มาคือเพื่อนๆก็มีอัตราชนะไปแล้วอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 99.99% เลยนะเพื่อนๆ
Shadow retreat!
<laughs> จังหวะอุ้ยโดนโฟเรนปาดอกไม้ดักหน้าครับผม
Piercing Shadow!
เก็บ creep ครับ ปล่อยเขาไว้ก่อนครับฟอเรนตัวนี้ <laughs> ปล่อยเขาด้วย โอ้ยวีล่าเจ็บหน้าวีล่าเจ็บหน้าไป
Is necessary for reform.
ช่วย ยังไงเพื่อนยังไงจังหวะนี้ต้
An ally has been defeated.
องแตกแล้วเพื่อน ได้ข่าวซ่าเหรอฮะ
Ultimate.
ซ่าเหรอมาช่วยเพื่อนเหรอมาหลอกช็อกเรียบร้อยผมจังหวะนี้ยังไง ไม่แตกอุ้ยยังไง
An enemy has been defeated.
มาหลอกเจ็บงานไม่ได้ครับผม
Shadow retreat!
จังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะเพื่อน ถ้าอย่าปล่อยเวลาให้
Shadow Blade!
ว่างเปล่านะเพื่อนๆ
The darkness is pleased.
ไปครับผม ไปครับผมไปแบบไม่มีจุด มุ่งหมายเป้าหมายอะไรเลยครับผมมาแล้วครับเจอบัฟแดงครับผม
Shadowless form!
เห็นฟอร์เรนเก็บ คลิปอยู่ครับก็จะไม่อยากเขาเห็นครับผมโอ้ย
Shadow form!
โดนเมทเห็นครับผม ดู skin ดิดูดิเพื่อนๆดูดิมีมังกรขึ้นด้วยอ่ะโอ้โหยังสวยอะผมบอกเลย skin เนี้ย โอ้
Piercing Shadow!
เพื่อเวลาเราไปล้วงศัตรูฝ่ายตรงข้ามจะได้แบบ
Shadow Blade!
slow นิดนึงนะเพื่อนๆ นะครับผม มาต้มครับ โตโร่ตายครับผมจังหวะนี้ต้องไปหาโจ๊กเกอร์แล้วเพื่อนๆ
An enemy has been defeated.
ใช้ skill นี้ไปแล้วนะเพื่อน ไม่ไหวนะเพื่อนโตโร่ จังหวะนี้ครับยังไงครับผมฟาร์มมาครับผม ฟาร์มของมานะตอนนี้เลือดเพื่อนแล้วก็ low กันหลายตัวนะเพื่อนๆเราต้องถอยนะถ้าเราฝืนบวกต่อนี่เกมจะ ยับนะเพื่อนผมบอกเลย
The immortal world bustles with self-righteous hypocrites.
โอ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มาผิดป่าว่าเพื่อนมายังไงอะเพื่อนสวยงามครับผมจังหวะนี้วิล่าเก็บไปได้ครับผม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ผมโตเร็วยังไงต่อครับผมต้องถ่ายหลบตัวนี้แข็งเหรอแข็งเหรอได้ข่าวว่าแข็งใช่ไหม แข็งเหรอโอ้โหวีล่า2ตัวครับผมสวยๆครับผม เป็นการเติมที่แบบว่าคุ้มค่านะผมแล้วฟาร์มเขามาทำไมล่ะเพื่อนไฟจบไปแล้วจะมาทำไมล่ะครับ
Shadow retreat!
จะมาทำไมอ่ะ
On my way!
<laughs>
Keep an eye
ก็ใครที่สงสัยว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำไมพี่ถึงลงคลิปแบบ นานมากเลยกว่าจะลงนะ ก็อย่างที่บอกครับผมว่าช่วงนี้งานเยอะผมก็ ต้นเดือนผมอาจจะแบบลงช้าหน่อยนะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆอะไรเงี้ยจะลงคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆแต่ถ้าปลายเดือนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่เพื่อนๆได้ดูจนเบื่อเลยครับผมบอกเลย จนแบบเบื่อเลยอ่ะจนบอกว่าแบบว่ายังไง พอเห็นคำว่า ช่องT2000อัพคลิปลงแล้วอะไรประมาณนี้เพื่อนๆแบบเพื่อนๆแบบจะอยากปัดทิ้งเลยอะไรประมาณนี้ครับผม <laughs> จังหวะนี้โอ้โหโจ๊กเกอร์สวยๆครับผมบอสแบกครับผมจังหวะนี้แล้วไงครับผมมาเก็บตัวหลังครับผมยังไง โดนสะบัดออกไปได้นะครับผม Mage นี้ mage อะไรนะเนี่ยตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรวะผมก็จำ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวนางฟ้าชื่ออะไร ลูคีเมียปะ
Team destroyed a tower.
<laughs> ลูคีเมียปะนั่นแหละมันคือ mage ที่ดีนะเพื่อนผมอยากจะบอกว่ามันคือ mage ที่ดีนะคือผมชอบนะพวก mage อะไรที่มันแบบ ทำซีซีทำจังหวะให้เพื่อนได้นี่ผมโคตรชอบเลยแล้วก็ roam ที่เป็นแบบอะไรอะโรลเลอร์อะเอ้ยไม่ใช่แก๊กแก๊กเออแก๊กกับเพื่อนคือผมชอบมากเลยมีสองตัวนี้คือเกมผมเดินง่ายมากเลย
The darkness key.
บอก
An enemy has been defeated.
สวยๆครับผมจังหวะนี้
Over here.
ครับผมมาทำไมครับผม มาทำไมอะเพื่อน
Shadowless form.
แฟดฟาร์มเนี่ยผมก็เห็นหลายเกมแล้วนั้นเพื่อนเขานิยมเล่นกันเหรอหรือไงมันเป็นตัวที่ติด beta หรือเปล่าหรือว่ายังไงครับผม
Shadow form.
ผมเห็นว่าหลายเกมแล้ว
An ally has been defeated.
คือแบบว่าอะไรไงแฟดฟาร์มเหรอ
From now on, this world is ours.
สมัยที่ผมเล่นแฟด ไม่มีนะเพื่อนสมัยที่ผมเล่นนะ <laughs> สมัยด้วย
Shadow Slash.
ต่อครับผมเก็บคลิปครับ ไปครับผมต้องมีไฟครับผมยังไงครับเพื่อนมาไงโอ้โหลืมไปนะเราน่าจะไปดักนะเพื่อนจังหวะนี้ มาครับผมไปต่อครับผม แล้วไงอะโตโร่แล้วไงที่แข่งว่าไงล่ะเพื่อนโอ้โหต้องหนีดิจะตามทำไมล่ะก็แล้วไงอะ
Your tower has been destroyed.
<laughs> ใครจะไปบ้าโตโร่
Follow me, my brethren, for no one will dare stand in our way.
บ้าบอ โอ้โหอย่างแรงอะเพื่อนดูดิโอ้โห1,600
Shadow Slash!
1,800อะไรอย่างเงี้ยหมดด้วย skin ที่แบบว่าสวยมากนะเพื่อนๆนี่
Shadow Retreat!
<laughs> skin เขาคือแบบ ulti เขาจะมีมังกรขึ้นอะเพื่อนๆคิดดูดิ คือแบบนึกภาพตอนเวลาที่เพื่อนๆเล่นนะแบบแสงแบบมังกรขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
Shadow form!
สวยมากเพื่อนดูดิดูดิดู
An ally has been
ดิมีมังกรด้วยดูดิจังหวะนี้
Shadow
เป็นไงอะเพื่อนๆโดนมังกรเราไปเป็นไงเพื่อน เป็นเพราะมังกรนะครับผมฉากเมื่อกี้นี้ถ้าไม่ได้มังกรนี่ผมคิวไม่ได้นะเพื่อนผมบอกเลยนี่ <laughs> จังหวะนี้ครับผม
Shadow form!
แก๊งสวยครับผม ต้องมาเก็บงานตัวหลังครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมดีเจนเนอรี่มาแล้วครับผมตัวที่หนึ่งครับผม
Shadow Blade!
กับแรงคอน10 ดาวแล้วเพื่อนผมบอกเลยว่าดีเจนเนอรี่ครับผม <laughs> ถามว่ามันเป็นเกมที่แบบว่า
Shadow Slash!
ดูแล้วมันแบบมันเล่นง่ายอย่างนี้ทุกตาไหมพี่ผมเห็นพี่ลงคลิปแล้วแบบ
The darkness is key.
ค่า 15 16 ตัวอะไรใน rank con อะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ทุกตานะครับผม
Form!
<laughs> ด้วยความที่เราอะ solo rank นะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าถ้า solo rank นี่คือด้วยตัวผมเองอะคือผมเล่นผมมั่นใจเอาผมเล่นดีอยู่แล้วล่ะแต่มันจะเจอเพื่อนร่วมทีมแบบยังไงอะเพื่อนๆคือแบบ
Shadowless form!
Team has destroyed a tower.
อันนี้คือผมไม่ได้โทษคนอื่นนะแต่คือแบบว่ายังไงอะ
Shadow Retreat!
An ally has been defeated.
เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะสำหรับคนที่เล่นเกม ROV เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าถ้าเกิด
Your tower has been destroyed.
ว่าถ้าเรากด solo rank อะ แล้วแบบคือยังไงอะ ถ้ามันจะมีเกณฑ์ที่เขาจับมาให้คู่แล้วให้มาแบบอย่างดีอะเพื่อนแล้วคือ
Ultimate.
มันจะมีบางเกมอ่ะเหมือนระบบเขาแบบยังไงอ่ะจับได้ว่าเราชนะอะไรกี่ตากี่ตาแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือเขาจะส่งผู้ที่อัตราเล่นชนะน้อยๆอ่ะมาให้เราอะไรประมาณนี้เพื่อนไม่เชื่อเพื่อนๆหลังเพื่อนๆเล่นจบเกมหรือว่าอะไรก็ลองไป search ดูประวัติของ ยังไงอ่ะผู้ ร่วมเกมทีมเราอ่ะ ฝ่ายเดียวกันอ่ะเพื่อนๆก็ลองไปกดดูได้นะแล้วก็ไปกดดูฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นไง ก็ประมาณนี้เพื่อนระบบเขาจับคู่ให้ประมาณนี้คือผมสังเกตหลายรอบแล้วล่ะ
Enemy onslaught.
ด้วยการที่แบบว่าผมไม่มีทีมไม่มีอะไรด้วยนะ ผมหยิบโทรศัพท์มาได้ผมก็เล่นเล่นเล่นแล้วนะเพื่อนผมไม่ได้มีทีมเล่นนะถ้ามีทีมเล่นแล้วเล่นกันทุกวันนะคือมันแบบจะรู้ใจกันนะเพื่อน ตอนที่มาสมัยที่ผมเล่นนะผมก็เล่นกับเพื่อนผมนะ เพื่อนผม2 คน 3 คนอะไรมาเนี้ยคือมันก็สามารถที่จะชนะแบบรัวๆได้นะเพื่อนคอน10 ดาวชนะ10 ตาติดอ่ะผมถือว่า ก็ได้อยู่นะเพื่อน ผมบอกเลยว่าสมัยที่ผมเล่นนะคือแค่3 คนก็เก็บดาวชิวๆแล้วเพื่อนๆมาจังหวะนี้ครับผมโจ๊กเกอร์จังหวะนี้ต้องแตกครับผมเจอรี่ครับผมจังหวะนี้มาเก็บงานตัวที่2ครับผมจังหวะนี้สวยๆ ulti ทำไมล่ะเพื่อนแล้วไงผมบอกเลยนะ skill ความแรงของผมนะครับอย่างแรงอะครับเพื่อนๆมาเก็บฟอร์เรนโอ้โห triple kill อะ
Pay for the revival of my people in blood.
เพื่อนๆ คิดว่าไงอะครับผม <laughs> นะโม สวยๆเลยนะเพื่อน จังหวะนี้แล้วแฟตที่ว่าเก่าก็ต้องรอดักอย่างเงี้ยเพื่อนแล้วไงฟัน1 2 3 4 ทีอ่ะเพื่อนๆคิดดูด้วยความแรงของ skin นะครับผมบอกเลยนะ บ้าบอปะล่ะ เฮ้ยแต่คลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมมันมากเลยนะ
Destroyed a tower.
<laughs> เพราะอะไรจังหวะนี้โจ๊กเกอร์มันทำเพื่อนเราแล้วไงว่าฟันหลังเพื่อนเข้าข้างหลังอ่ะรู้จักปะเข้าข้างหลังอ่ะ
Legendary!
ป้าเอ้ยทำไมห้าวจังอ่ะเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Shut down!
shutdown ด้วย บ้า บอ
Your team has destroyed a tower.
ก็ ใครที่ดูรับชมคลิปนี้จนมาถึงตอนณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมก็รบกวนกดไลค์ครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามก็โปรดรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมใครที่กดติดตามแล้วก็ยังไม่หมดนะครับกดกระดิ่งด้วยครับผมเพื่อเวลาผมลงคลิปแบบเพื่อนๆจะได้ดูแบบ ยังไงอะ เป็นแบบคนแรก2คนแรกอะไรประมาณนี้ คือผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปนะเพื่อนๆถึงไม่ต้องคอมเมนต์บอกผมก็รู้นะ <laughs> จังหวะนี้ก็เหมือนเกมจะดีขึ้นนะครับผมด้วย skin ของคิวเลนนะครับผม <laughs> จังหวะนี้มาหลอดช็อตเข้าไปแล้วเหมือนจะเรียกไฟกับเพื่อนผมก็ต้องหาตัวหลังครับผมเห็นโจ๊กเกอร์แว๊บๆโจ๊กเกอร์เขามีอันนี้อยู่นะเพื่อนอมตะอยู่นะเพื่อน กายภาพตีไม่เข้าครับต้องมาดักพุ่มครับผมเผื่อโจ๊กเกอร์จะเดินมาเป็นการอ่านเกมแบบกอเลียนนะเพื่อนโอ้โหจังหวะนี้ <laughs> กอเลียนด้วยบ้าโอ้
Enemy
แรงบอลก็อ่านถูกมั้งอย่างเงี้ย
Shadowless form. Shadow retreat.
โจ๊กเกอร์ก็ไม่แบบ ยังไงอะ จังหวะนี้ผมโจ๊กเนี่ย
Shadow blade.
เดินล้มตัวหลังเนี้ยผมจังหวะนี้ผมเนี่ยเพื่อนๆการเล่น Quillen คือมันง่ายนะเพื่อนเราคือเราแบบ เล่นแล้วมันแบบยังไงอะ หรือมันอาจจะเป็นแค่แบบว่าไงอะ เป็นเฉพาะผมเปล่าก็ไม่รู้นะ
Shadow retreat.
ที่ผมรู้สึกว่า Quillen มันคือตัวที่โกงนะเพื่อนๆถ้าแบบว่า
Enemy onslaught.
เราแบบ การเข้าทำเกมเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะโกงนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะเพื่อนๆ ผมขอย้ำนะว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะว่า คือผมรู้สึกได้ว่าคือมันโกงสมัยก่อนคือผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็น main Quillen นะเพื่อนๆผมบอกเลย ผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยพอผมเพิ่งกลับมาเล่นเกมเนี้ยผมก็จับ Quillen อะเพื่อนๆแล้วคือแบบ เหมือนมันใช่อะเพื่อนๆคือมันแบบยังไงอะ มันเป็นตัวที่แบบว่าทำเกมเดินเกมอะไรอย่างงี้ได้แบบว่าดีนะเพื่อนๆคือ ulti เขาก็จะมีรีเลือด แล้วจะมีความไวในการเข้าวิ่งเข้า fight อะเพื่อนนึกออกปะแล้วก็จะมีแบบ
An enemy has been defeated.
wind walk เข้าไปอะไรประมาณเนี้ย คือมันแบบโหจังหวะนี้ฟอร์เรนลำสวยมากเพื่อนๆดูดิ
Enemy double kill.
ดูดิ โอ้โหฟอร์เรนลำสวยแต่ผมไม่ใช่ ให้เพื่อนๆดูนะจังหวะเนี้ย
Enemy triple kill.
คือเขาเก็บงาน triple kill อะเพื่อนๆฟอร์เรนเล่นดีนะครับผมเกมเนี้ยผม
An ally has been defeated.
บอกเลยว่าฟอร์เรนติโนเล่นดีมากครับ <laughs> ผมบอกแค่นี้แหละ คือเขาแบบเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะพอผมขึ้นมา rank เนี่ยประมาณนี้คือผมจะเจอฟอร์เรนที่แบบว่าลำแบบ พลิ้วไหวดุจดังสายน้ำ
Tower has been destroyed.
<laughs> เดี๋ยวต้องทำเสียงสองนะพี่ <laughs> บ้าบอละ อะไรอะเพื่อนนายโยนเกินอ๋อวลาวิวครับผม
Ninaho Nathaparan Evalbanan.
เกมนี้ carry เราจ่าย damage ไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ผมบอกเลยนะว่า carry จ่าย damage ไม่ได้ครับผม ก็ต้องทำใจนะครับผมว่าเพราะการ solo rank มันก็จะเจออะไรที่แบบว่าอย่างนี้นะเพื่อน เราทำใจได้เลยว่า ถ้าเรากดโซโล่ปุ๊บเราต้องทำใจเลยว่าจะมีโอกาสแพ้ชนะ 50-50 นะเพื่อนๆอย่าไปคิดว่าเราจะชนะทุกเกมหรือว่าอะไรนะเพื่อน ถ้าเราแพ้เราก็แค่เริ่มใหม่เพื่อนอย่าไปหัวร้อนกับมันนะผมเคยบอกแล้วแหละว่าถ้าเล่นเกมอย่าหัวร้อนเพื่อนเชื่อผมดิ เล่นเกมให้โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหโดนเข้ามาเก็บ มีเกาะเกิดแล้วยังไงต่อโอ้โหโดนฟอร์เรนดัก จบเลยเพื่อน ฝากไว้ก่อน <laughs> ฝากไว้ด้วยจะมาเอาเงินตอนไหนวะเนี่ย
An ally has been defeated.
<laughs> นี่เราวิวครับผมจังหวะนี้เก็บมังกรครับผม ดูฟอร์เรนดิเพื่อนเพื่อนดูดิเพื่อนดูดิอ่ะดูเขาเก็บดอกไม้อ่ะดูแค่นี้พอเพื่อนๆแล้วคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าฟลอเรนติโนตัวนี้เป็นยังไงนะเพื่อนๆ
Ally has been defeated.
<laughs> คือผมบอกอะไรแค่นี้เนี่ย คือ เกมเนี้ยจะพลิกเกือบจะพลิกนะเพื่อนๆเพราะฟลอเรนติโนนะผมบอกเลย ถ้าผมแบบไม่รีบเดินเกมคือพลิกแน่นอนครับผมบอกเลยว่าพลิกแน่นอนจบเลย ถ้าไม่รีบเคลียร์ creep ไม่รีบ เก็บอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพื่อนๆดูดิเนี่ยก็จะอย่างเงี้ยเพื่อน ผมต้องยังไงถ้าผมตายก็เนี่ยก็ต้องยอมอ่ะเพื่อนเพราะจังหวะนี้คือผมต้องรีบเข้าไปเก็บอ่ะ คือ Quillen อ่ะคือจังหวะเข้าอ่ะมันมีช็อตเดียวก็จริงนะเพื่อนๆจนถ้าเราเข้าไม่ได้คือ skill แล้วก็ไม่รีนะผมบอกเลยถ้าเรา ไม่ได้ kill หรือว่า assist อะไรเงี้ยคือ ulti เราหรือว่า skill เราทุก skill มันจะไม่รีนะจังหวะนี้ครับผมเห็นอย่างนี้ครับผมยังไง3ทีแตกครับผมวอลเลนตินเอ้ยไม่ใช่วอลเลนโนขออภัยครับจังหวะนี้ครับผม The Flash ฟาร์มเหรอเพื่อนมาดิ3ทีพอ โอ้โหตัวนี้โซโล่บอกผมบอกเลยว่าผมไม่ยุ่งครับผมผมวัดไม่เข้านะเพื่อนจังหวะนี้ผมออก Broken Spear นะไม่ใช่ออกอามูลานะเพื่อน เกมนี้ก็ปล่อยเขาไปนะเพื่อนโอ้โหวีล่าอย่างแรงอ่ะเพื่อนคิดดูดิ โอ้วีล่าแรงจริงอ่ะ ดูดิดูมัน โอ้โห วีล่าเขาแรงมาก
An enemy has been
เกมนี้ครับผมจะจบกันเลยหรือเปล่าผมปาล์มบอลเลนติโน่เข้ามาอย่างนี้ก็ แตกวีล่าเก็บไปเสียดายจังหวะนี้ตกไม่ได้ผมเอาโจ๊กเกอร์ก็ได้ครับผม ACE เป็นที่เรียบร้อยนะผม <laughs> จบเกมแบบสวยๆครับเพื่อนๆ <laughs> Victory นะครับผม ก็ถ้าช่วงนี้ผมลงคลิปคะแนนอันดับที่1ได้อยู่แล้วครับผมไม่ MVP ครับผม11 ดาวนะแล้วนะครับผม
No mercy to all in my way.
11 ดาว โอ้โหดู skin นี่เพื่อน ดูความ skin นี่เพื่อนดูดิ ดู ชัดๆดิเพื่อนโอ้ยังสวยอ่ะผมก็ชอบเลย Quillen ตัวนี้ทำ damage ไปที่ 35.7% นะครับผม <laughs> ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับผมก็กดไลค์ครับผมกดแชร์ครับผม กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับถ้าผมลงคลิปช้าไปผมก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนงานช่วงนี้งานผมเยอะมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ